สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้วันพุธที่ สาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม การแข่งขันฟุตบอลค่ำคืนที่ผ่านมาจะมีคู่ไหนลงเตะบ้าง และผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร พร้อมทั้งไปติดตามโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้ ไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไปหนึ่งคู่ ซึ่งก็เป็นศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ครับอาร์เซนอลเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมเอาชนะเชลซีไป สาม ประตูต่อหนึ่ง ส่งผลให้ตารางคะแนนตอนนี้ครับอาร์เซนอลแซงแมนเชสเตอร์ซิตี้กลับขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูง โดยแข่งไป สามสิบสี่ นัดมี เจ็ดสิบแปด คะแนน ซิตี้อยู่อันดับที่ สอง ครับ แข่ง สามสิบสอง นัดมี เจ็ดสิบหก คะแนน อันดับ สาม เป็นนิวคาสเซิลแข่ง สามสิบสาม นัดมี หกสิบห้า คะแนน อันดับ สี่ เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง สามสิบสอง นัดมี หกสิบสาม คะแนนส่วนเชลซีครับที่ก็ยังอาการหนักหล่นมาอยู่อันดับที่ สิบสอง โดยแข่งไป สามสิบสาม นัดมี สามสิบเก้า คะแนน ด้านโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ สิบแปด Nottingham Forest แข่ง สามสิบสี่ นัดมี สามสิบ คะแนน อันดับที่ สิบเก้า Everton สามสิบสี่ นัดมี ยี่สิบเก้า คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ เป็น Southampton แข่ง สามสิบสี่ นัดมี ยี่สิบสี่ คะแนน ต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลลาลิกาลีกของสเปนครับ เมื่อคืนก็มีลงฟาดแข่งกันไป สาม คู่ เริ่มที่คู่แรกครับ บาร์เซโลนาจ่าฝูง เปิดแคมป์นูเฉือนเอาชนะโอซาซูน่าไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ อามิเลียเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเอลเช่ไป สอง ประตูต่อหนึ่ง และเรอัลโซซิดาดครับเอาชนะเรอัลมาดริดไป สอง ประตูต่อศูนย์ ส่งผลให้ตารางคะแนนลาลิกาณเวลานี้จ่าฝูงก็ยังคงเป็นบาร์เซโลนาโดยแข่งไป สามสิบสาม นัดมี แปดสิบสอง คะแนน อันดับสอง เรอัลมาดริดครับแข่งไป สามสิบสาม นัดมี หกสิบแปด คะแนน แอตเลติโกมาดริดอยู่อันดับที่ สาม แข่ง สามสิบสอง นัดมี หกสิบหก คะแนน และเรอัลโซซิดาดครับอยู่อันดับที่ สี่ แข่ง สามสิบสาม นัดมี หกสิบเอ็ด คะแนน ด้านครึ่งล่างของตารางครับเราไปดูโซนตกชั้น สาม อันดับสุดท้าย อันดับที่ สิบแปด เอสปันยอลแข่ง สามสิบสอง นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนน เช่นเดียวกับอันดับที่ สิบเก้า เกตาเฟ่แข่ง สามสิบสอง นัดมี สามสิบเอ็ด คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ เป็นเอลเช่แข่ง สามสิบสาม นัดมีเพียง สิบหก คะแนน ต่อกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับ เมื่อคืนก็มีลงเตะกันไปหนึ่งคู่ ก็เป็นตูลูสครับที่แพ้คาบ้านให้กับล็องไป ศูนย์ ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนลีกเอิงครับ อันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นปารีสแซงต์แชร์กแมงแข่ง สามสิบสาม นัดมี เจ็ดสิบห้า คะแนน อันดับสองโอลิมปิกมาร์เซยแข่ง สามสิบสาม นัดมี เจ็ดสิบ คะแนน อันดับสามลองส์ครับเก็บเพิ่มได้ สาม คะแนนก็ยังคงอยู่อันดับที่ สาม แข่งไป สามสิบสาม นัดมี หกสิบเก้า คะแนน อันดับสี่โมนาโกแข่ง สามสิบสาม นัดมี หกสิบเอ็ด คะแนน ส่วนตูลูสครับที่เมื่อวานแพ้ให้กับลองก็ยังคงอยู่อันดับที่ สิบสาม โดยแข่งไป สามสิบสาม นัดมี สี่สิบเอ็ด คะแนน ด้านโซนตกชั้น สี่ อันดับสุดท้ายครับ อันดับที่ สิบเจ็ด แบลสมี สามสิบสอง คะแนน อันดับที่ สิบแปด ทรัวสมี ยี่สิบสอง คะแนน เช่นเดียวกับอันดับที่ สิบเก้า อาซักซิโอ มี ยี่สิบสอง คะแนน และอันดับที่ ยี่สิบ เป็นอองเช่ แข่งไป สามสิบสาม นัดมี สิบสี่ คะแนน เรามาดูผลการแข่งขันฟุตบอล เดเอฟเบโพคาลฟุตบอลถ้วยของประเทศเยอรมันกันบ้างครับ ซึ่งก็เป็นรอบรองชนะเลิศ เมื่อวานก็มีลงเตะกันไปหนึ่งคู่ ผลปรากฏว่าไฟบวกครับ แพ้คาบ้านให้กับอาเบไลซิกไป หนึ่ง ประตูต่อ ห้า ส่งผลให้อาเบไลซิกครับเข้าไปรอชิงชนะเลิศพบผู้ชนะระหว่างสตุตการ์ดและไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตที่จะลงทำการแข่งขันในค่ำคืนนี้ เรามาปิดท้ายกันที่ผลการแข่งขันฟุตบอลซีเกมชาย ฟุตบอลมหกรรมซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพครับ เมื่อวานก็เป็นการแข่งขันในกลุ่ม เอ ลงสนามไป สอง คู่ ประเทศเมียนมาเฉือนเอาชนะติมอร์เลสเตไป หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ และอีกคู่ครับ ประเทศฟิลิปปินส์เสมอกับประเทศเจ้าภาพอย่างกัมพูชาไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในกลุ่ม เอ ครับ อันดับหนึ่งก็ยังคงเป็นเจ้าภาพกัมพูชา โดยแข่งไป สอง นัดมี สี่ คะแนน ตามมาด้วยอินโดนีเซียแข่ง หนึ่ง นัดมี สาม คะแนน อันดับสามเมียนมาแข่ง หนึ่ง นัดมี สาม คะแนน อันดับสี่ฟิลิปปินส์แข่ง สอง นัดมีเพียง หนึ่ง คะแนน และอันดับที่ห้าเป็นติมอร์เลสเตครับ แข่ง สอง นัดยังไม่มีคะแนน คราวนี้เรามาดูโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่จะลงฟาดแข่งกันในค่ำคืนนี้กันเลยดีกว่าครับ เริ่มที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมีลงเตะกัน สอง คู่ โดยจะคิกออฟพร้อมกันในเวลาตีสอง เริ่มที่คู่แรกครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ต้องการชัยชนะเพื่อกลับขึ้นไปทวงตำแหน่งจ่าฝูงคืนจากอาร์เซนอลจะเปิดเอติฮัดสเตเดียมต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี หนึ่ง และอีกหนึ่งคู่ครับ หงแดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของฟูแล่ม คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี สาม เรามาต่อกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาของอิตาลีครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมีลงฟาดแข่งกันถึง แปด คู่ ไล่เรียงกันไปเลยครับ โดยในช่วงเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาจะลงเตะพร้อมกัน สี่ คู่ ยูเวนตุสจะพบกับเลเช่ ถ่ายทอดสดทาง beIN Sports หนึ่ง อตาลันตาจะพบกับสเปเซีย ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี สี่ ซาแลนิตาน่าจะพบกับฟิออเรนติน่า ถ่ายทอดสดทาง True Sport สอง และซามโดเรียครับจะพบกับโตริโนถ่ายทอดสดทาง True Sport ห้า และในช่วงเวลาตีสองครับจะลงเตะพร้อมกันอีก สี่ คู่ เริ่มที่ลาซิโอจะเปิดบ้านพบกับซาสซูโอโลถ่ายทอดสดทาง True Sport ห้า เฮลาสเวโรนาจะพบกับอินเตอร์มิลานถ่ายทอดสดทาง True Sport สาม เอซีมิลานจะพบกับเคลโมเนเซ่ถ่ายทอดสดทาง True Sport สอง และคู่สุดท้ายครับมอนซาจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโรม่าคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง beIN Sport หนึ่ง ข้ามมาดูโปรแกรมฟุตบอลลาลิก้าลีกของประเทศสเปนกันบ้างครับค่ำคืนนี้ก็จะมีลงฟาดแข่งกัน สาม คู่ เริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครึ่งครับบาเลนเซียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบียาร์เรอัลคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง บี อิน Sport สาม และในช่วงเวลาตีสามจะลงเตะพร้อมกันสองคู่ แอตเลติโกมาดริดครับจะเปิดบ้านพบกับกาดิสคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง บี อิน Sport สาม และเกตาเฟ่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซตาบิโกคู่นี้ถ่ายทอดสดทาง True Premier Football เอช ดี ซี ต่อกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลลีกเอิงของฝรั่งเศสครับค่ำคืนนี้ก็จะมีลงเตะกันหนึ่งคู่ โดยในช่วงเวลาตีสองครับแบลสจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนองต์ คู่นี้ถ่ายทอดสดทาง บี อิน Sport Extra มาดูฟุตบอลถ้วยของประเทศเยอรมันกันบ้างครับฟุตบอล เดเอฟเบโพคาลรอบรองชนะเลิศค่ำคืนนี้ก็จะลงเตะกันอีกหนึ่งคู่ก็เป็นสตุตการ์ดครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเริ่มคิกออฟเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีโดยผู้ชนะจะเข้าไปชิงชนะเลิศกับอาเบไลซิกที่เมื่อวานเข้าไปรออยู่ก่อนแล้วข้ามมาที่ทวีปเอเชียกันบ้างครับโปรแกรมฟุตบอลเจลีกวันของประเทศญี่ปุ่นวันนี้ก็จะมีลงเตะกันถึงแปดคู่ เริ่มที่เวลา สิบสองนาฬิกาครับจะลงเตะพร้อมกันสามคู่เกโตเซนกาจะพบกับคาวาซากิฟอนตาเร่ คอนซาโดเรซัปโปโรจะพบกับคาชิมะแอนสเลอร์ กัมบะโอซาก้าจะพบกับเซเรโซโอซาก้า และต่อกันด้วยในช่วงเวลา สิบสามนาฬิกาจะลงเตะพร้อมกันอีกสี่คู่เริ่มที่ซากันโตสุจะพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอส นาโกย่าแกรมปัสจะพบกับวิเชลโกเบอวิสปาฟุกุโอกะจะพบกับ เอฟ ซี โตเกียวและชอนันเบมาเร่ครับจะพบกับคาชิวะเรโซ ปิดท้ายกันที่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาครับโยโกฮาม่า เอฟ ซี จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาบิเดกนิงาตะ วันนี้เรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลมหกรรมซีเกมชายครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาเป็นเจ้าภาพครับซึ่งวันนี้ก็เป็นการแข่งขันในกลุ่ม บี ลงเตะกันทั้งหมดสองคู่ เริ่มที่เวลา สิบหกนาฬิกาครับประเทศสิงคโปร์จะพบกับประเทศเวียดนามและเวลา สิบเก้านาฬิกาประเทศมาเลเซียจะพบกับประเทศลาวโดยทั้งสองคู่ถ่ายทอดสดทาง True ไอ ดี Station และนี่ก็เป็นโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลที่น่าสนใจที่นำมาฝากทุกท่านครับ
หากท่านผู้ชมดูแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร ก็คอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ